สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาถอดรหัสข้อสอบกอพอกันแบบหมดเปลือกเลยนะครับ เราจะเปลี่ยนเรื่องที่ดูซับซ้อนน่ากลัวให้กลายเป็นแผนที่ชัดเจนจับต้องได้ เพื่อให้ทุกคนพร้อมลุยสนามสอบกันอย่างเต็มที่ครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขที่เอ่อน่าตกใจกันสักหน่อยดีกว่า ตัวเลขนี้คือความจริงที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ คือจากสถิติที่ผ่านมาเนี่ยอัตราคนที่สอบกอพอผ่านในแต่ละปี มีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ครับ โห แล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ยทำไมคนส่วนใหญ่ถึงสอบไม่ผ่าน จากข้อมูลแล้วก็เสียงสะท้อนของผู้เข้าสอบเป็นพันๆคนเลยนะครับ เขาชี้ไปที่อุปสรรคใหญ่ ๆ อยู่ สาม อย่างด้วยกันครับ โอเค เรามาเจาะลึกถึงแก่นของปัญหากันเลยดีกว่า คือมันไม่ใช่แค่ว่ามีวิชาใดวิชาหนึ่งยากนะครับ แต่มันคือการรวมตัวกันของความท้าทายบางอย่างที่เฉพาะเจาะจงมาก ใช่เลยครับ ตัวการหลักๆ ที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไปไม่ถึงฝั่งฝันก็คือ สาม วิชานี้แหละครับ ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ แล้วก็กฎหมาย คือหลายคนเนี่ยนะครับ เก่งเลขมาก แต่มาตกอังกฤษ หรือเก่งอังกฤษกับกฎหมาย แต่ดันมาตายที่เลข มันเป็นแบบนี้จริง ๆ ครับ คือเก่งอย่างเดียวไม่พอ และนี่แหละครับคือภาพที่ชัดที่สุดของความโหดในการสอบกพเลย คือต่อให้เป็นเทพคณิตศาสตร์แค่ไหน แต่ถ้าสอบอังกฤษตกก็คือจบครับ เพราะกฎเหล็กข้อสำคัญที่สุดเลยก็คือ ต้องผ่านทุกวิชาเท่านั้นไม่มีข้อยกเว้น เอาละครับ ในเมื่อเรารู้ปัญหาแล้ว เรามาดูวิธีแก้กันดีกว่าว่าจะวางแผนเอาชนะข้อสอบยังไง โดยเราจะเริ่มจากวิชาที่หลายคนบอกว่า เอ่อ น่าจะแก้ง่ายที่สุดก่อนเลย นั่นก็คือวิชากฎหมายครับ หัวใจสำคัญเลยนะครับคือ อย่าเพิ่งกระโจนไปอ่านตัวบทกฎหมายเล่มหนาๆตั้งแต่แรก ให้เริ่มตาม step นี้เลยครับ มันจะทำให้เราเตรียมตัวได้ตรงจุด และมีประสิทธิภาพมากที่สุด บางคนอาจจะแบบ จริงเหรอ ข้อสอบมันจะออกซ้ำได้จริง ๆ เหรอ งั้นเรามาดูหลักฐานกันแบบชัดๆ จากหัวข้อที่ออกบ่อยมากๆ หัวข้อหนึ่งกันเลยครับ นั่นก็คือ พรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน นี่แหละครับ โครงสร้างหลักๆ ที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลย มีส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค แล้วก็ส่วนท้องถิ่น ดูเผินๆก็เหมือนเป็นแค่ตารางธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ แต่แต่ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ คือไอ้เจ้าโครงสร้างเนี่ยมันโผล่มาในข้อสอบ แทบจะทุกปีเลยครับ แต่มาในรูปแบบที่ต่างกันไปนะ อย่างปี หกสิบสาม เนี่ยเขาก็ถามตรงๆเลยว่า ข้อไหนไม่ใช่ส่วนราชการตามโครงสร้างนี้ พอมาเป็น e-exam ปี หกสิบสี่ คอนเซปต์เดิมเป๊ะๆเลยครับ แค่เปลี่ยนวิธีถามมาเป็นแนวให้จับคู่แทน แล้วพอปี หกสิบห้า ก็พลิกมุมถามอีกนิดนึง เจาะจงไปเลยว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยจัดอยู่ในการปกครองส่วนไหน แล้วดูปีล่าสุดสิครับ ปี หกสิบหก ก็ยังวนเวียนอยู่กับเรื่องนี้อีก ถามว่าข้อไหนไม่ใช่การบริหารส่วนภูมิภาค เห็นไหมครับว่า pattern การออกข้อสอบซ้ำๆแบบนี้ มันชัดเจนมากจริง ๆ มาต่อกันที่วิชาคณิตศาสตร์เลยครับ วิชาปราบเซียนที่หลายคนบอกว่า ไม่มีพื้นฐานเลยทำไม่ได้แน่ ๆ เคล็ดลับนะครับ ไม่ใช่การกลับไปรื้อฟื้นทุกเรื่อง แต่คือการเลือกโฟกัสให้ถูกจุดอย่างชาญฉลาดครับ ลองดูสัดส่วนคะแนนตรงนี้นะครับ เงื่อนไขสัญลักษณ์เรื่องเดียวเนี่ยปาเข้าไปแล้ว สิบ ข้อ ในขณะที่คณิตศาสตร์ทั่วไปที่ต้องใช้พื้นฐานแบบแน่นปึกเลยนะ มีแค่ สี่ ข้อเองครับ เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญที่สุดคืออะไรครับ คือการทุ่มแรงทั้งหมดไปกับหัวข้อที่คะแนนเยอะ และใช้แค่พื้นฐานบวกลบคูณหารธรรมดาธรรมดาก็พอ บอกเลยว่าสำหรับคนพื้นฐานไม่แน่นนะ ต่อให้ทิ้งคณิตศาสตร์ทั่วไป สี่ ข้อนั้นไปเลย ก็ยังสอบผ่านได้สบายๆครับ และสุดท้ายเรามาจัดการกับภาษาอังกฤษกันครับ เป้าหมายของเราไม่ใช่การต้องพูดอังกฤษคล่องปร๋อใน สอง เดือนนะ ไม่ใช่ แต่คือการทำคะแนนให้ได้ สิบสาม ข้อจาก ยี่สิบห้า ข้อ เพื่อให้ผ่านเกณฑ์แค่นั้นเลยครับ การวางแผนอย่างเป็นระบบเนี่ยสำคัญมาก ๆ ครับ เราต้องเริ่มแต่การปูพื้นฐานเรื่อง grammar กับคำศัพท์ที่ออกสอบบ่อยๆ ให้แน่นก่อนเลย ไม่ต้องไปพยายามเรียนรู้ grammar ทั้งโลกนะครับ เอาแค่หัวข้อพวกนี้พอ เพราะมันคือหัวข้อที่ถูกเอามาออกข้อสอบซ้ำไปซ้ำมาตลอด ควรเป็นเรื่องแรกที่เราต้องเก็บให้ได้เลย อ่ะ และนี่คือตัวอย่างของทางลัดที่เจ๋งมาก ๆ เลยครับ คือแทนที่ต้องมานั่งแปลประโยคยาว ๆ ให้ปวดหัว การใช้เทคนิคช่วยจำอย่างเพลง gerund เนี่ย มันทำให้เรารู้คำตอบได้ทันทีเลย แค่เห็นคำว่า enjoy ปุ๊บ เรารู้เลยว่าคำกริยาตัวต่อไปต้องเติม ing แน่นอน ง่ายกว่ากันเยอะเลยครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเจาะลึกกันไปทีละส่วนแล้ว อะไรคือบทสรุปที่สำคัญที่สุดแค่ข้อเดียว ที่เราต้องจำให้ขึ้นใจเลย ความเข้าใจผิดที่อันตรายที่สุดเลยนะครับ คือการคิดว่า เดี๋ยวไปทำคะแนนวิชาที่ถนัดเยอะๆเพื่อชดเชยวิชาที่อ่อนก็ได้ ซึ่งมันไม่ใช่เลย ความเป็นจริงก็คือ เราต้องทำคะแนนให้ผ่านเกณฑ์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ในทุกๆ หมวดวิชาครับ เอาล่ะครับ ตอนนี้เราเห็นปัญหาทั้งหมดแล้ว แถมยังมีแผนการที่ชัดเจนอยู่ในมือแล้วด้วยเหรอทีนี้คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดจริง ๆ มันก็เหลือแค่ข้อเดียวแหละครับว่า แล้วเราจะเริ่มลงมือทำกันเมื่อไหร่